แซ่บสะออน Channel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย และแฟนๆ อันเป็นที่รักของมุกดา มื้อนี้มุกดาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่มาสู่กินจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า แล้วก็มีหมูต้มน้ำปลา แล้วก็ไปทอด มากินแอมเนาะจ้าเนาะ จ้า มีข้าวเหนียวนำจ้า ตะกี้ข้าวเหนียวมุกดาพูนๆ เด้ ผู้ใดมาลอยจกกินบ่นี่ เหลืออยู่ส่ำนี่ <laughs> สงสัยลูกชายหล่าจ้า จ้า ลูกชายหล่ามาลอยจกกิน ผักกับของเฮาก็มีผักชีลาว ผักคอดจ้า ผักบ่หลายเนาะจ้า แกงหน่อไม้ส้มมันก็บ่แม่นแนวกินกับผักดอกเนาะ มันก็แล้วแต่ผู้มักล่ะ ผู้ใดอยากกินกับผักกับเนาะจ้าเนาะ จ้า ก่อนที่มุกดาสิไปลงมือกิน มุกดาขอฝากร้านแหน่จ้า ร้านน้องสิงโตปลาเผาจ้า ผู้ใดผ่านไปกาฬสินธุ์ก็อย่าลืมแวะไปกินปลาเผา ส้มตำ เครื่องดื่มหลายๆ อย่างจ้า จัดให้ ว่าแต่สั่งจ้า น้องมุกดาจัดให้จ้า หาดดอกเกดเขื่อนลำปาวเด้อจ้า ทะเลอีสาน เบอร์โทรสอบถาม 0869953283 0869953283 โทรสอบถามเพิ่นได้จ้า เพิ่นสามารถจัดอาหารไว้ถ้า สั่งอาหารล่วงหน้าได้จ้า บ่มีปัญหาเนาะจ้าเนาะ หาดดอกเกดทะเลอีสานไปเที่ยวกันเด้อจ้าเด้อ จ้า บ่เว้าหลาย กลืนน้ำลายเอือกๆ แล้ว แกงหน่อไม้ส้มจ้า ใส่ไก่ แกงแบบลาวๆ จ้า สไตล์แม่มุกดา ง่ายๆ จ้า พู้นน่ะ สวดโจโก้อยู่ เป็นตาแซ่บอีหลีนี่จ้า เบิ่งแหน่ ปุ้ย สุดยอดจ้า กลืนน้ำลายเอือกๆ เอือกๆ นำแล้ว ผู้ใดก็ได้ สนใจบ่เมนูนี้ สุดยอดอีหลีจ้ะ เฮ็ดแนวกินก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องจ้า ฮ้อนแฮงมื้อนี้ ฮ้อนนี่คือเก่าล่ะจ้ะ หมูสามชั้นต้มน้ำปลาจ้ะ แล้วก็ไปทอดเนาะจ้ะเนาะ นี่แจ่วนำจ้ะ แซ่บคักจ้ะ สุดยอด ลูกชายจ่ม แม่เหม็นอีหยังไปถึงห้องนอน <laughs> กินหน่อไม้ส้มมันก็กลิ่นแรงอยู่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ของแม่มักเฮ็ดจั่งใดได้ ลูกจ๋า ต้องทนดมไป ช่วงนี้มุกดาแฟนซีอาหารอีสานบ้านเฮาขนาดเลยจ้าตอนนี้ โอ้ รู้สึกว่ากินข้าวได้หลาย ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเมนูแปลกๆ ขึ้นมา บ่แม่นก็บ่แปลกๆ ดอก เมนูบ้านเฮาเนาะ ก็คือว่ากินยามใดก็แซ่บมาจ้า ซดฮ้อนๆ ผิดแต่ว่าหน่อไม้มุกดาได้มาเนี่ย มันบ่แม่นหน่อไม้ส้มสับแหมจ้ะ มันเป็นหน่อไม้ชิ้นใหญ่ หน่อไม้ฝาน แล้วมันก็บ่ แบบว่ามันบ่ส้มปานใดแหม มุกดาก็เลยเทเทิงน้ำ ไอ้น้ำมากับมันแหมจ้ะ น้ำดองหน่อไม้อะ ใส่เพิ่มลงไปให้มันส้ม เผ็ดจ้ะ อากาศร้อนๆ ซดน้ำร้อนๆ ซดน้ำแกงร้อนๆ โอ้ย คัก ส่วงวะเลย มาเลยจ้า มากินนำกันผู้ใดก็ได้ แซ่บขนาดจ้ะ กินไปเหงื่อแตกไป ถ้าสิเอาพัดลมมาเปิดก็ย้านเสียงเข้ากล้อง เสียงลม เฮ็ดกินจั่งซี้ ก็บ่มีคนกินนำเด้จ้ะ ลูกผัวก็บ่กินนำ เฮ็ดอาหารจั่งซี้เฮ็ดกินผู้เดียว ป๊าด ติโทษพี่น้องจ้ะ แซ่บคักจ้ะ ซดน้ำแต่ละเทื่อ โล่งคออวกโอกโอกโอก อิ่มจ้ะ อิ่มคักอีหลี หม้อหนึ่งเทลงหมดเลย บ่คิดว่าเจ้าของสิกินหมดบ่หมด <laughs> เทลงเลยนะจ้ะ เพราะว่าหยัง แม่นเหลือไว้ก็บ่มีคนกินนำแหมจ้ะ แม่นเหลือแง่นก็เจ้าของก็กลับคืนมากินคือเก่าแหมจ้ะ ก็เลยบ่ได้วอรี่จุดนั้น ว่าอิ่มซดน้ำก็ยังแซ่บอยู่เด้ล่ะ ยังบ่อยากถิ่มซ้อนอยู่เด้ล่ะเนี่ย พอละ จ้า ขอบคุณที่รับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์มุกดาด้วยจ้า มันจะได้เป็นกำลังใจให้มุกดาได้เฮ็ดคลิปต่อไป ให้พ่อให้แม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า